โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Dying Light Platinum Edition นะท่านผู้ชมนะบนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นั่นเองนะครับก็คือเกม Dying Light นั่นเองนะครับ เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะ ซื้อโซนไหนก็เป็นภาษาไทยหมดนะครับแต่เราอย่าลืมไปปรับนะ แล้วก็เกมนี้รันได้ประมาณ 30 เฟรมนะครับรันจากตัวเครื่องเลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นนะแต่ใช้อินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดนะครับสำหรับใครที่ซื้อแบบแผ่นก็เสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยสำหรับใครที่ซื้อ eShop แบบผมก็เขาเรียกออนไลน์แบบผมก็ต้องโหลดมาลงนะท่านผู้ชมนะก็เราจะมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นะลืมบอกราคาเกมนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 800ถึง 1,000 บาทนะสำหรับตัวเกมนี้เนาะ ส่วนตัวเครื่องนะครับเราเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดความแรง 0.4 teraflop นะท่านผู้ชมนะ ขนาดหน้าจอ 5.5 ขนาดหน้าจอ 7 นิ้ว OLED ให้สีสันคมชัดสดใสนะครับหน้าจอสามารถทัชสกรีนแบบนี้ได้เลยนะท่านผู้ชมแล้วก็ตัวจอยเนี่ยสามารถที่จะถอดออกมาแบบนี้ได้นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวมี gyroscope ด้วยนะครับถอดออกมาอย่างนี้ก็จะเป็นแบบเกมที่เล่นได้2คนนะท่านผู้ชมนะสำหรับเกมที่ support 4คนก็เล่นได้4คนเลยนะท่านผู้ชมนะถ้ามีจอย4อันนะครับแล้วก็มีขาตั้งในตัวนะครับขาตั้งแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ขาตั้งตัวนี้ กางออกมาได้นะครับ ช่องชาร์จก็เป็นช่องชาร์จเป็น Type C 3.0 นะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับช่องชาร์จเป็น Type C 3.0 สามารถที่จะต่อออกจอคอมพิวเตอร์ได้นะครับมีระบบ fast charge นะ fast ไวชาร์จไว 15 วัตต์นะท่านผู้ชมตัวนี้นะครับต่อออกจอคอมพิวเตอร์จอทีวีได้นะฮะท่านผู้ชมราคาประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาทนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปหรือว่ากดไปที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือมีบริการเก็บเงินปลายทางครับมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะฮะ ตัวเกมนี้เราได้30 เฟรมเด้อคนดูเด้อ มาแล้วลุย ละมานะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับก็ อย่างแรกผมจะไปในส่วนของอันนี้ก่อนนะปรับ เสียงก่อนนะมันเสียงมันอันนั้นโพด โอเค เอาลงมาหน่อยได้แล้วนะครับอันนี้มีภาษาไทยด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่คำบรรยายไทยนะครับภาษาพูดนะครับท่านผู้ชมนะพวกนี้ ปรับได้หมดเลยนะครับมันแล้วแต่สะดวกนะว่าเราจะปรับแบบไหนนะครับ ไป ดำเนินการต่อครับอันนี้ผมเล่นไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ โปรดรอ มีภาษาไทยนะเกมนี้ผมบอกเลย
Just passed Rahim's parkour test, and it's just
มาครับอันนี้เป็นเกมแบบแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะครับนี่อันนี้ผมเล่นถึงจุดนี้นะครับจุดที่ ฝึกปีน อ้าวกดกระโดดกดตัวอะไรวะคนดูลืม กดกระโดดกดอะไรเนี่ยอ๋อกด R เหรอโอเค วิ่ง ฟับเอา กดอ๋อกด R ค้างไว้โอเค นี่กด R ค้างไว้ขึ้นมาแล้ว R ใช้ ภาพสวยนะคนดู ชึบ คุยกับราฮิม กด R ค้างไว้โอเค ลิงเป้าหมายก่อน นี่ <coughs> เฮ้ย
What's happening to me?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เครนเหรอ
Oh, shit!
เครนพูดกับฉันหน่อยเกิดอะไรขึ้น
Something
มีบางอย่างผิดปกติราฮิมเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
wrong. Rahim, what just happened to me?
โอ้เว้นละผมพนันได้เลยว่านายมีการชักกระตุกครั้งแรกเอาเป็นว่ามานี่ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดันมาเป็นตอนกำลังอยู่บนตึกนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะประเด็นนะ โอเค ต้องลงไปหาราฮิมเหรอตรงไหนวะ ฮึบฮึบ นี่มันจะมีบอกอยู่อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ ทางไหนเนาะราฮิมเรา นี่ตึกที่เกิดการระบาดนะท่านผู้ชมนะซอมบี้ระบาด คุยกับราฮิ ม
What the fuck was that?
ราฮิมนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Does this mean I'm turning?
หมายความว่าฉันกำลังจะกลายร่างงั้นเหรอ
Most likely no. At least not yet.
ไม่น่าจะอย่างนั้นนะอย่างน้อยก็ยังไม่ตอนนี้นะอาการชักกระตุกของนายเตือนว่านายติดเชื้อแล้วแต่ควรไปหาดร.เซเรจะดีกว่านะเขาจะสามารถรักษาคุณได้
Talk to the quartermaster.
ก่อนอื่นนายต้องไปหาเซเรก่อนนะไปคุยกับฝ่ายพลาธิการเขาจะจัดการเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์ให้คุณ โอเคโอ้เกมแนวนี้สนุกอยู่คนดูทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลงไปข้างล่างใช่ไหม ใช้ลิฟต์เพื่อลงไปนี่ไง อ้าว ใช้ลิฟต์เหรอ ไหนว่าลิฟต์ เว้ย มันต้องใช้ลิฟต์คนดูลิฟต์อยู่ไหนเนี่ย Bedroom Store โอเคอันนี้ไม่ใช่ ลิฟต์มันอยู่โซนไหนวะคนดูใครรู้เบ้าง นี่หรือเปล่าวะ ไม่ได้ตรงนี้
It used to be a really nice town, you know?
ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ คุณอยู่ในเขตปลอดภัยโอเคนี่ไงลิฟต์อยู่นี้ โอเคกด Y เพื่อใช้ลิฟต์กด Y ค้างนะท่านผู้ชมนะ ชเดน วัตชิวาวัตชิวัตชิวาวัตชิเน
And nobody suspects I'm not who I say I am.
ไปกดไปต่อ นี่พอเกมมันเป็นภาษาไทยมันก็จะสนุกอยู่หน่อยหน่อยนะท่านผู้ชมนะมันเล่นง่ายนะครับ ที่เรากำลังจะออกไปหาอาวุธได้แล้ว ฝ่ายพลาธิการ
Oh, you're the new student.
โอ้นายเองนะเป็นหน่วยสอดแนมคนใหม่ใช่ไหมรายฮิมอ่ะวอมาบอกเกี่ยวกับนาย
Name's Crane.
ใช่ฉันเองชื่อเครน
I'm not gonna bother learning your name.
ฉันจะลำบากชื่อจำชื่อพวกนายนะกว่าจะรอดชีวิต
Survive a few days, but
ได้สัก 2-3 วันเนี่ยอ่ะแต่เอาไอ้นี่เนี่ยนายเอาไป
this is for you. By the way, word around the tower is you're just another
ว่าแต่ ที่ดาวเทา ลือกันว่านายเป็นแค่ตัวถ่วงอ่ะ
line for food or antizin.
คนที่มาต่อแถวขอ อาหารนี่งั้นเหรอ
By which I mean, the people here don't much like you,
ซึ่งก็คือหมายความว่าที่นี่ไม่ชอบคุณนักหรอกนะแต่อย่าว่าพวกเขาเลย
but don't blame them. It's easy to get paranoid when you're isolated.
คนเราจะ หวาดระแวงได้ง่ายๆนะเมื่ออยู่โดดเดี่ยว
And since somebody's jamming communications to the outside, you bring me some.
ไม่ต้องพูดเยอะอย่างนั้นน่ะ
Thanks.
Also,
โอเค
by
ได้มาแล้วท่อแก๊ส เก็บมาให้หมด ฟืบมารับยานะครับยาแอนเซนทีนจากดรซีรี แอนติซินเหรอแอนติซินไม่ใช่แอนซินทีน อ้าวไปตรงไหนวะเนี่ย รับยามต้องลงไปข้างล่างเหรอไม่ใช่ผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละ นี่ก็ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้นะครับ
Is it?
นี่ก็ไปไม่ได้ น่าจะไปฝั่งนี้
They're trapped here like rats in a cage.
นี่อ้าวเฮ้ยมันวนมาที่เดิมนี่หว่า รับยาแป๊บนึงนะคนดูมันอยู่ตรงไหนวะ ผมก็เดินมาตรงนี้เนี่ยประตูเปิดไม่ได้เนี่ย
They built the wall in just 3 days. Remember?
เดี๋ยวขอทบทวนหน่อยครับไม่ได้เล่นนานนะท่านผู้ชมนะขออภัยด้วย ไม่ใช่ตรงนี้
No way out of it.
เนี่ยเปิดไม่ได้วะ กดดู quest ก่อนดิ คำร้องรับยา อยู่ตรงไหนนะที่นี่ แผนที่ โอเค
What makes those airdrops any different?
ผม mark จุดไว้แล้ว
Whoa, careful.
เอ๊ะ ไปรับตรงไหนวะหรือต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่าอาจจะต้องลงไปข้างล่างนะท่านผู้ชมนะ
Going outside, yeah?
ขอก้าวออกไปข้างนอก
Okay, new guy.
โอเคจะคนใหม่ระวังตัวข้างนอกด้วยเราเสียคนไปมากเกินไปแล้ว โอเคมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ
Okay, noob. You've got Dr.
อ๋อต้องไปตรงนู้นนะครับ
Zere on a fenced-in
ดร.เซรีอยู่นู่นนะฮะ
Leave the tower, hang a left, and head
โอเคแป๊บนึงผม mark จุดใหม่
due south.
อันนี้นำจุดออกโอเค
Can't miss it.
ต่อไปหาดร.เซรีใช่ไหม
It's Crane, kid.
All right, all right. Crane. Just keep moving.
โอเค
There's no time to take in the sights. And try not to make too much noise. Sound attracts those fuckers.
โอ้ซอมบี้อยู่แถวนี้เต็มเลยนะครับคนดูนะ What the heck ฟึบ ต้องกระโดดขึ้นตรงนี้ นี่มีคนอยู่นี่ไงดร.เซรีอยู่นี่หรือเปล่า กำลังเข้าเขตปลอดภัย
I hope those rotting fuckers never figure out I'm
นี่มันมีคนมาเฝ้าดร.เซรีอยู่นี่นะครับ เปิดเลย
Doctor?
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
Anybody there?
Camden, are you there?
แคมแดมนายอยู่ใช่ไหมแคมแดน
I'm supposed to get a vaccine?
ผมมารับวัคซีนอ่ะฮะไม่มียาระงับต่างหาก
Called Antizin.
เขาเรียกว่าเอนทิซินระงับอาการเฉยๆอ้าวนี่
Postpones the inevitable. Best the GRE.
เราทำได้ดีที่สุดแค่เท่านี้นะ
Inevitable. So,
หลีกเลี่ยงไม่ได้เหรอ
sure?
It's a variation of
มันเป็นรูปแบบหนึ่งของพิษสุนัขบ้าตอนนี้ยังไม่มีวิธีรักษาแต่อย่างที่เห็นน่ะฉันกำลังทำการทดลองอยู่
Antizin and infected tissue.
โอเคไม่มียานะมีแค่ยาระงับอาการเฉยๆนะ โอเคเราได้ยาระงับอาการมาแล้ว ว่าไงเพื่อน
Rahim, Zere checked me out and gave me another shot.
เซเล่ฉันผ่านการทดสอบแล้ว
Great.
โอเคเยี่ยมเลยนายน่าจะพออยู่ได้สักพักแหละซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
Starting to get used to
ฉันก็เริ่มที่จะส่ง
bossing you around. So,
เอาละได้เวลาทดสอบจริงๆแล้ว
to Spike.
ไปคุยกันที่
Zere's truck.
หนามนะ
Not the first real job for
คุณจะเจอกับรถบรรทุกของเซเดแล้วก็มีหน่วยงานอยู่ตรงนั้นโอเค เอาเว้ยเอาเว้ยนะฮะนี่เห็นไหม ที่จริงเราสู้กับพวกซอมบี้ได้แล้วนะท่านผู้ชมนะ หลักๆแต่ผมก็เล่นกันประมาณนี้ก่อนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Dying Light นะDying Light นะครับไปซื้อมาเล่นกันได้นะราคาประมาณ 800 ถึง 1,000 บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนาะส่วนลิงก์ซื้อเครื่องก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปไปซื้อกันมาได้นะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปทั้งคู่เลยนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า